อะไรกันน่ะ เสียงดังโวยวายขนาดนี้ไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจกันบ้างเลยหรือยังไงฮะ ต้องไปตักเตือนซะหน่อยแล้วเป็นเพื่อนบ้านประสาอะไรกันทำไมต้องทำเสียงเอะอะโวยวายด้วย
เข้ามาสิเข้ามาใกล้ๆใกล้กว่านี้
ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะและเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกรุงกลิ้งนะใครอยากเล่นเกม Mini World Block Art ดาวน์โหลดเล่นได้ในด้านล่างใต้คลิปเลย คุณลุงครับคุณลุงช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมครับ คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับน่ะ ทำไมถึงได้ คุณลุงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าในบ้านคุณลุง
ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องมาสนใจลุงลุงอยู่ได้
อะไรกันผมก็แค่อยากจะมาบอกว่า
บอกอะไร
คือ
บอกอะไร
ผมก็แค่อยากจะมาบอกว่าให้คุณลุงเงียบๆหน่อยนะครับ คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่านะ
มาสิเข้ามาใกล้ๆลุงเร็ว
บ้าชะมัดเลยบ้านคุณลุงต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลย แอบอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณลุงจับได้ว่าฉันแอบเข้ามา ฉันอาจจะโดนคุณลุงจัดการแล้วก็เล่นงานเอาก็ได้น่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mini World Block Art ค่ะ ทำไมต้องทำเสียงเงียบแบบนั้นด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านแอบได้ยินเข้า เราอาจจะโดน จับไปก็ได้นะ ผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วมีอะไรก็ควรจะบอกกันตรงๆไปเลยคุณลุงครับ เสียงฝีเท้าเดินมาแล้ว ไหนบอกว่าจะไปบอกเขาตรงๆไงแล้วทำไมถึงได้มาหวาดกลัวแบบนี้ล่ะ ก็ไม่รู้สิการแอบเข้ามาบ้านคนอื่นแบบนี้บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องละมั้ง ใจเย็นก่อน บางทีคุณลุง อาจจะ กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ แล้วอะไรบางอย่างที่ว่าน่ะคุณลุงกำลังทำอะไรอ่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว้าวตรงนี้มีน่องไก่ด้วย เฮ้ยน่องไก่มันไม่ใช่ของเราเอามาได้ยังไงล่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะคุณลุงน่าจะใจดีแบ่งน่องไก่ให้เด็กๆกินได้นี่นา บ้าไปแล้ว เคยได้ยินไหม ห้ามกินอาหาร จากที่ที่เราไม่คุ้นเคยน่ะ ทำไมอ่ะ ก็คนมันหิวอ่ะ นี่ รีบกลับบ้านเถอะนะไดโน ถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็ นายจะต้องเจอดีแน่นอนเลย ไม่เอาหรอกจะเดินสำรวจให้ทั่วบ้าน
โอ้ยมาทำอะไรที่นี่ไอ้หนู
แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้ไม่นะไม่นะ คุณลุงครับคือ
เข้ามาทำอะไรที่บ้านของฉันฮะไอ้หนู อย่าบอกนะว่า เอ็งแอบเข้ามาสอดแนม
ไม่ใช่นะครับพอดีผมทำลูกฟุตบอลตกลงไปตั้งหากล่ะ คือผมขอลูกฟุตบอลคืนได้ไหมครับ
ไม่ได้กลับไปบ้านเอ็งเดี๋ยวนี้
อะไรกันแค่นี้ต้องโมโหด้วย หาทางแอบเข้าไปตรงอื่นดีกว่า หน้าต่างตรงนี้ดูเหมือนว่าจะปีนได้นะ แต่ว่า อย่าดีกว่านี่มันปุ่มอะไรเนี่ย กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เอ๊ะ หรือว่าจะมีทางลับอยู่แถวนี้นะ ไม่ใช่ ทำยังไงดีอยากจะรู้จังเลยว่าบ้านคุณลุงมีอะไรซ่อนอยู่ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ บ้าจริงๆเลย ตรงนี้ล่ะกล่องนี้ก็ปีนไม่ได้ เฮ้ยไดโน ฉันว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะ อยู่ที่นี่แล้วฉันรู้สึกขนลุกซู่ซ่ายังไงก็ไม่รู้น่ะ ฉันคิดว่า คุณลุงจับได้ จะต้องไม่ปล่อยเราไว้แน่เลย ใจเย็นก่อนสิ เรื่องแบบนี้มันน่าตื่นเต้นจะตายไปตื่นเต้นอะไรเนี่ยไดโน การแอบเข้าบ้านคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ผิดไงล่ะบอกกี่ครั้งแล้วเนี่ย นี่ที่ เจออุปกรณ์แล้ว แล้วยังไงต่อล่ะ ค้นหาทุกกล่องแล้ว ไม่มีอะไรซ่อนอยู่เลย เพราะฉะนั้น สิ่งนี้น่าจะมีประโยชน์ แล้วก็มีน่องไก่ย่างอีกด้วยสุดยอดไปเลยอะ ไดโน นายจะทำอะไรอะ คอยดูแล้วกัน ผมจะแกล้งคุณลุงให้ดู ไม่ได้นะไดโนนายจะไปแหย่มกับคนแบบนั้นไม่ได้ เอ๊ะเขาอยู่ตรงไหนอะ ยังไม่เห็นเลยน่ะ ลองดูก่อนดีกว่านะ ว่าเขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่หน้าประตูแล้ว เราก็แอบเข้าไปก็ได้ แล้วเราจะทำยังไงเขายืนอยู่ตรงนั้น คิดอะไรออกแล้วอะไรไดโนนายจะทำอะไร คอยดูนะคุณลุงครับผมเจอเครื่องมือคุณลุงตกอยู่ที่สวนละ
อะไรเนาะเครื่องมืออะไรเอาเครื่องมือฉันคืนมาเดี๋ยวนี้แหละไอ้หนุ่มนั่นมันของฉัน ส่งมาสิ
ถ้าคุณลุงอยากได้ก็ออกมาสิครับ
นี่เองกล้าท้าทายข้าอย่างนั้นเหรอ ได้ข้าจะออกไปเอาอุปกรณ์เดี๋ยวนี้แหละ
คุณลุงใจเย็นก่อนนะครับทำไมต้องทำหน้าตาโมโหแบบนั้นด้วยล่ะ มาสิครับ
เอ้ยส่งมาดีๆไม่ได้หรือยังไง
ก็บอกให้คุณลุงออกมาไงครับ
เฮ้ยรู้แล้วล่ะนะส่งดีๆมือฉันอยู่นี่จะฟาดตรงนี้ทำไมฮะฉันทนไม่ไหวต่อไปแล้ว เด็กอย่างเธอต้องได้รับการสั่งสอน
สั่งสอนอะไรครับคุณลุง คุณลุงนั่นแหละ คุณลุงมาถีบผมทำไม
เฮ้อฉันจะไม่ทนอีกต่อไป เธอคิดหรอว่าฉันจะออกจากบ้านไม่ได้นี่ไงลูกเตะฟรีคิกยา
คุณลุง
จะหนีไปไหนมานี่เดี๋ยวนี้อยากรู้นักใช่ไหมว่าในบ้านฉันมีอะไรเข้ามาสิ
คุณลุงคุณลุงคุณลุงถอยไปนะครับ
ไอ้เข้ามาสิ
คุณลุงคุณลุงออกไป
หยุดเดี๋ยวนี้
นี่นะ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 
ไอ้บอกให้หยุดเฮ้ยจะทำอะไรเฮ้ยนั่นบ้านฉัน
ปิดประตู โอ้ย สำเร็จ ไดโน นี่นาย ใช่แล้วนี่คือแผนการสำรวจบ้านคุณลุงเพียงเท่านี้คุณลุงก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้วเราก็มีเวลาสำรวจบ้านได้อย่างเต็มที่เลย แล้วบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างล่ะ ตรงนี้มีเตาหลอมโอ้โหคุณลุงต้องมีญาติเยอะแน่ๆเลยอ่ะโต๊ะอาหารถึงได้กว้างใหญ่แบบนี้น่ะ แล้วตรงนี้ล่ะมีอะไร โอ้ตรงนี้ก็มีของใช้ด้วย ตรงนี้ มีที่ซ่อนแอบด้วยสงสัยคุณลุงจะชอบเล่นซ่อนแอบ นี่ไงลูกฟุตบอลแต่มันไม่ใช่ของผมหรอกว้าวเค้กอร่อยจัง ไดโนกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณลุงตามตำรวจมาแล้วก็ ไม่มีทางหรอกนะคุณลุงไม่มีวันแจ้งตำรวจได้หรอก เอ๊ะตรงนี้ ไม่มีอะไรทำไมบ้านคุณลุงไม่มีอะไรเลยนะ แล้วตรงนี้เรามีอะไรหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ตรงนี้มีเตียงแต่ว่าเรายังนอนไม่ได้เพราะว่ามันยังเป็นกลางวันอยู่ ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มีบ้านคุณลุงไม่มีอะไรเลยเสียเวลาชะมัด ไดโน ฉันว่าเรากลับกันดีกว่านะ เลิกพูดว่ากลับได้แล้วขอสำรวจอีกนิดนึงก่อนนะ คุณลุงก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้น่ะ อันที่จริง เรายึดบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่า ไม่ได้นะไดโน ประตูนี้มันเปิดไม่ออกอะถ้าเกิดว่าน้องๆเปิดได้ บอกทีนะว่าข้างในนั้นมันมีอะไร ต้องหาวิธีซะแล้ว ไดโน ฉันว่ามันมากเกินไปแล้วนะ แค่เธอขโมยไก่ของเขาเนี่ย มันก็น่าละอายใจมากพอแล้วนะ เฮ้ย ก็แค่น่องไก่เองคุณลุงมีตั้งเยอะน่ะ ตรงนี้ทะลุออกไปได้แฮะ แล้วนี่ เสียงดังที่เราได้ยิน มันคือเสียงอะไรอ่ะ นั่นนะสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเสียงอะไร หรือว่าจะเป็นเสียงชักโครกนี้ ไม่น่าใช่แฮะอุ๊ยตรงนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย ขอแช่น้ำก่อนละกันนะ ไดโนนี่นาย สบายจังเลยแช่ไปกินไก่ไปชีวิตมีความสุข <laughs> สุดยอดไปเลยขอขอบคุณคุณลุงที่มอบบ้านหลังนี้ให้กับพวกเรานะ ง่วงจังเลยขอนอนก่อนนะ
ไอ้หนูออกมาเดี๋ยวนี้นะนั่นมันบ้านของฉัน
ขอบคุณนะครับคุณลุงขอบคุณที่ยกบ้านให้ผม
ถ้าฉันเข้าบ้านไปได้เมื่อไรแกจะต้องชดใช้
ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยชื่นชอบคลิปอย่าลืมแชร์คลิปเพื่อแบ่งปันความสนุกด้วยนะอย่าลืมดาวน์โหลดเล่นเกม Mini World Block Art ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะแล้วเจอกันในเกม Mini World Block Art นะจ๊ะ